สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่านค่ะ มาทักทายกันอยู่ที่ตลาดต้นไม้นะคะ วันนี้พาทุกท่านมาอยู่ที่แสงอารีการ์เด้นค่ะ เป็นตลาดขายส่งต้นไม้นะคะอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีค่ะ นานนานมากเลยนะคะ ไม่ได้มาที่นี่น่าจะ เกือบปีแล้วค่ะ วันนี้ก็เลยจะมาอัปเดตไม้สวยๆให้ผู้ชมทางบ้านได้ชมหน่อย ร้านนี้นะคะที่เราเข้ามาเนี่ย ร้านนี้มีชื่อว่าด้วยเกล้านะคะ น่าจะใช่นะ ด้านนู้นนะคะ จะมีกุหลาบ มีกุหลาบมีโป๊ยเซียน โป๊ยเซียนดูสิ ดอกใหญ่มาก กระถางละ100 บาท เนี่ย ไม้ต้นจิ๋วๆนะคะ กระถางละ20 บาท สร้อยไก่ก็มีหงอนไก่ก็มี อันนี้เป็นสร้อยไก่นะคะ สร้อยไก่ ส่วนตรงนี้เป็นหงอนไก่ ต้นละ20 บาท ราคาเริ่มต้นที่20 บาทค่ะ ไม้ดอกไม้ประดับ ไม้ดอกไม้ประดับผู้ชม ดูนี่ นี่60 บาท นี่ดอกอะไรเนาะสวยจัง บานชื่น80 บาท บานชื่น อันนี้แพงพวย เฟื่องฟ้า หาอะไรกัน เนี่ยบอนไซเฟื่องฟ้า ต้นนี้นะคะ กระถางนี้นะ 2,800 บาท ด้านนี้ก็จะเป็นสนมี อันนี้ดอกดอนย่า ดอนย่า โอ้ยสวยจังเลยอ่ะ โอ้ยหลงไหลดูสิทานตะวันแคระอันนี้เป็นทานตะวันแคระนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ คาร่าลิลลี่ดูสิสวยมาก สวยมากเลยอ่ะ กุหลาบดู คุณผู้ชม อะไรจะสวยปานนั้น ดูกุหลาบสิ กุหลาบก็จะมีกุหลาบหลายชนิดนะคะกุหลาบพันปี กุหลาบ เวียดนาม เนี่ยเขาเรียกมันเป็นกุหลาบอะไรอะไรมันจะสวยปานนั้น เจอเบลล่าก็จะมีหลายสีนะคะสวยๆแบบนี้เลย ลิลลี่ก็มีผู้ชมดูสิ ลิลลี่นี่เหมือนดอกไม้เทียมเลยอะเหมือนดอกไม้ปลอมเลยผู้ชม ดูลิลลี่ ไฮเดรนเยีย ไฮเดรนเยีย และมีพุสามสี คริสต์มาสก็มีนะคะ ดอกคริสต์มาสก็มี ไม้มีหลากหลายชนิดหลากหลายสายพันธุ์โอ้ยร้านนี้ ไม้ดอกไม้ประดับสวยๆทั้งนั้นเลย แวะมาชมกันนะคะ วันนี้พาทุกท่านมาอยู่ที่แสงอารีการ์เด้นค่ะ แสงอารีการ์เด้นอยู่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี ตลาดนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ตั้งอยู่ริมถนนกาญจนาภิเษกขาออกนะคะ สังเกตป้ายใหญ่มาก ป้ายจะสูงๆใหญ่ๆที่นี่ก็มีครบเช่นเดียวกัน ขอบคุณนะคะ <laughs> มาดูตรงนี้กุหลาบ มาดูกุหลาบตรงนี้ โอ้โห โอ้โห กุหลาบ กุหลาบ ซื้อเยอะได้ราคาส่งนะคะ ตลาดย่านนี้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นตลาดขายส่งต้นไม้นะคะ ช่วงนี้เข้าฤดูหนาวเนาะ ฤดูหนาวเนี่ย ต้องยกให้กุหลาบเลยนะคะ กุหลาบนี่จะสวยเป็นพิเศษ คือฤดูหนาวนี่นะ สวยมาก สวยมาก ดอกใหญ่ๆ เดี๋ยวนี้มีสีหลากหลายด้วยนะคะ อันนี้สีม่วง อันนี้จะออกสีอะไรอะ ชมพูอ่อนๆ สีแบบคลาสสิกมากอะ สีเขานัวมากอะ อันนี้ดูสิ เนี่ย เหมือนดอกไม้พลาสติกอะ กุหลาบตอนนี้ แวะมาชมกัน แล้วที่นี่มีครบทุกอย่างเลยนะคะ ไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคล ไม้มงคลและรวมทั้งอุปกรณ์จัดสวนแต่งสวน และที่นี่ก็จะมีร้านจัดสวนแต่งสวน ตรงนี้ก็จะเป็นร้านที่จำหน่ายดินปลูก ยาฆ่าแมลงต่างๆนะคะ อุปกรณ์การเกษตร ตลาดเนี้ยน่าเดินนะคะผู้ชมค่ะ ไม้มีครบด้วย แล้วก็ตลาดจะกว้าง แล้วก็ที่จอดรถก็เยอะนะคะ โห ดอกคริสต์มาส คริสต์มาส เหมือนของแท้เลย <laughs> ของปลอมที่เหมือนของแท้ <laughs> ใช่ไหมคะ
แล้วสีเขาสดมาก
สีสดจริงๆเลย อย่างนี้ดีกว่านะคะ เพราะว่าเลยเวลาใช้ก็เก็บ <laughs> หลายปี
ใช่อยู่ได้หลายปี
เขาขายช่อเท่าไหร่ไม่รู้
ถ้าช่อละ100ค่ะถ้าพร้อมกระถาง150
อ๋อ ถ้าเป็นช่อแบบนี้นะคะ 100 บาทนะอะ ใครไม่อยากรดน้ำก็มาซื้อแบบนี้ไปนะคะ แล้วก็สวยตลอดกาลค่ะ 100 บาทเนี่ย ช่อหนึ่งก็จะมีอยู่หลายดอกนะคะ แต่ถ้ารวมกระถางไปแบบนี้จัดให้สวยๆแบบนี้ 150 บาทค่ะ บวกค่ากระถาง บวกค่ากระถางแล้วก็อุปกรณ์อีก 50 บาท แวะมาชมกัน คริสต์มาส ร้านนี้มีครบเลยนะคะ มาทุกครั้งก็จะแวะมา <laughs> พอดีวันนี้ใช้โทรศัพท์ถ่ายไปธุระก็เลยแวะหน่อย
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไม้สวย แม่ค้าสวยค่ะ ร้านนี้ นี่ดูสิเขาจัดไว้ให้แบบนี้ค่ะ สวยมาก แล้วก็อีกหนึ่งร้านค่ะ ที่มาจะต้องแวะ จะต้องแวะ อุ้ยทำไมร้านโล่งจังเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทำไมร้านโล่งจังเลยอ่ะ ขายดี
ทำไม่ทันครับ
ทำไม่ทัน อุ้ยเป็นเช่นนั้นเลยเหรอ เพราะว่ามันใช้เวลาหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ครับส่วนมากมันเป็นถ้าเป็นไม้ข้างหน้านี่มันจะเหมือนกับว่าช่วงนี้มันใกล้ๆเทศกาล
ค่ะ
ลูกค้าก็เลยแม่ค้าก็เลยเอาไปเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
สั่งเยอะเอาไปเยอะเราก็ทำไม่ทัน
ทำไม่ทัน
ใช่ครับอย่างข้างหลังก็สั่งหมดเลยครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอดูหน่อย ขอดูหน่อยโอ้ยแลไม่ได้มานานแล้วนะเนี่ย
นาน
ไม่ได้มานานแล้วเกือบปีแล้วอ่ะมาดูตรงนี้ผู้ชม
ครับ
มาดูว่า อ๋อ นี่ลูกค้าสั่ง
ใช่ครับ
บอนไซจิ๋วๆแบบนี้นะคะ
ครับ
อุ้ย เนี่ย บางทีเราไม่มีไม้เราก็ต้องไปซื้อไม้เข้าเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ใช่ก็ซื้อไม้เข้ามาแล้วก็มาจัดให้ลูกค้าครับ
ก็มาจัดให้ลูกค้า
ใช่ครับ เพราะลำพังไม้เรามันไม่ทันอยู่แล้วครับ
อ๋อ มีหน้าแหละหน้าร้านหลองแหลงเลยอ่ะ ใกล้เทศกาล
ครับ
นี่ไง ก็ถือว่าตอนนี้ตลาดเดินดีอยู่ใช่ไหมคะ
เดินดีสำหรับงานอย่างนี้นะครับเดินดี
งานอย่างนี้นะคะ
ใช่ครับ เพราะส่วนมากมันใกล้ใกล้ช่วงเทศกาลนะครับมันก็เลยแบบไปดีมาก
อืม ค่ะ ค่ะ อันนี้มันเหมือนของปลอมเลยพี่เนี่ย
อันนี้มันเป็นไม้จีนพี่ เป็นปะการังเป็นไม้จีนเป็นไม้จีนที่มันมากระถางใหญ่ๆแล้วเรามาแยกให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งลูกค้าสั่งแยกให้เราก็แยกให้ครับ
เอาจริงเหรอ ค่ะ อันนี้เราซื้อมาหรือว่าลูกค้า
ซื้อมาครับซื้อมาหมดเลยใช่ซื้อมาตามออเดอร์ลูกค้าสั่งเลยครับ
เราซื้อมาเอง เราซื้อมาเองนะ อ๋อ ลูกค้าสั่งแบบนี้ต้องการแบบนี้ เราไม่มีไม้
ใช่ครับ
เราก็ต้องไปนำเข้ามาซื้อมา
ใช่วิ่งใช่ ใช่ใช่
แล้วก็มาจัดแต่งให้ลูกค้านะคะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับแต่ว่ากระถางนี่เป็นกระถางเรามีข้อแม้ว่าต้องใช้กระถางเรา
อุ๊ยอุ๊ย อ๋อ มีข้อแม้นะคะ
ใช่ครับ
ไม่งั้นเราก็ไม่ทำให้ มันไม่คุ้มอะเนาะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วอย่างเงี้ยให้ลูกค้าไปในราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
80 บาทเหมาเหมา80 บาททุกต้น
เอาจริงเหรอ
จริงครับ
รวมกระถาง
รวมกระถางรวมจัดรวมอะไรจัด้
โอ ยเนี่ยผู้ชม พ่อค้าแม่ค้าท่านใดนะคะ สนใจแบบนี้นะคะ เอาไปจำหน่ายต่อ สามารถสั่งได้นะ เดี๋ยวแลนจะแปะเบอร์ไว้ให้ใต้คลิปค่ะ เนี่ย โอ้ยเนี่ย80 บาทเนี่ยคุณไปต่อได้ครึ่งต่อครึ่งเลยนะเนี่ย150ออกง่ายเลยนะเนี่ย
โอ้ขายในห้างเขาโอ้โหได้เยอะอยู่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
25บางเจ้าขาย25บางเจ้าขาย35ก็มีพี่
อ้าวเห็นไหมนี่ขนาดแลนบอกว่าเอาแค่150ก็พอนะ
25 35 แล้ว
250 350 เนาะ
แต่ว่าห้างนั้นคนเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ขึ้นห้างนะคะ เป็นไม้ขึ้นห้างสวยๆแบบนี้ผู้ชม แล้วกระถางมีหลากหลายด้วยนะ เพราะว่าร้านนี้นะคะ รับสั่งทำกระถางด้วยนะ รับสั่งทำกระถางด้วย ไม้สวยๆแบบนี้เลย เนี่ยสั่งทำได้นะพ่อค้าแม่ค้าท่านใดที่สนใจ จะนำไปจำหน่ายต่อนะคะ เนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลย
ได้พี่
อยากได้ไม้อะไรก็สั่งมาได้เลย ที่ร้านเราไม่มีเราก็จัดหาให้
ใช่ครับ
ตรงนี้ก็ใช่ใช่ไหมคะ
ใช่หมดครับ ใช่
นี่คือกระถางที่เราทำเอง
ใช่ครับ
เนี่ย เป็นกระถางแบบนี้ค่ะผู้ชม เป็นกระถางแบบนี้
ครับอันนี้มารอปัดสีครับ
นี่นะคะ อย่างนี้ก็สวยแล้วเนาะ
ใช่
สวยแบบแนววินเทจวินเทจอ่ะ
ใช่
สวยแบบเซอร์ๆอ่ะ นี่สวยแล้วนะ นี่ไม่ต้องไปทำอะไรก็สวยแล้ว
แล้วเราก็ปัดสีหน่อยหนึ่งมันก็จะออกขาวๆนิดนึงอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อย่างนี้นะคะ
เนี่ยเทียบกันนะเทียบกัน
อ่ะเทียบกันเทียบกัน
อ่า
มันก็สวยคนละแบบแหละ
ใช่ครับ
<laughs> มันก็สวยคนละแบบ
ปัดสีนิดนึง
อ่ะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เนี่ย เล็กจิ๋วแบบนี้ก็มีโอ้ยสารพัดผู้ชมสารพัดสวยๆอย่างนั้นเนี่ย สั่งทำได้ด้วยนะ สั่งได้ด้วยนะ ใครต้องการที่จะสั่งกระถางสวยๆแบบนี้
ตุ๊กตาก็มีครับ
ตุ๊กตาก็มี
ครับ
นี่แบบนี้นะคะ สั่งทำได้
มอเตอร์ไซค์ก็มีครับ
เอ้า มอเตอร์ไซค์ก็มี เอ้ย นี่เท่ นี่เท่
เวสป้าครับ
<laughs> เป็นเช่นนั้นนะคะ เนี่ย มอเตอร์ไซค์ก็มีนะ เบอร์อะไรนะคะ พี่เบอร์อะไรนะ
064
064
985
985
0618
0618 นะคะผู้ชม
ครับแอนนาบอนไซไม้จิ๋วเลยครับ
ค่ะ เดี๋ยวไปถ่ายหน้าร้านให้ชมอีกรอบหนึ่งนะคะ เนี่ยท่านใดสนใจนะคะ กระถางไม่มีแต่ไซส์เล็กนะ ทุกไซส์ทุกขนาดค่ะ ก็รับสั่งทำนะ เนี่ยสั่งทำกันแบบนี้เลย
อย่างเงี้ยครับเนี่ยอย่างเงี้ย15 บาทนะครับแค่15 บาทใช่
นี่นะ 15 บาท
15 บาทครับเนี่ย15 บาท
อ๋อ
ครับ
ต้องกี่ใบขึ้นไปเดี๋ยวราคานี้
ไม่ต้องกี่ใบครับใบเดียวก็15 บาท
จริงเหรอ
<laughs> จริงครับซื้อเยอะก็15 บาท
ซื้อใบเดียวก็ได้ราคาส่ง
ใช่ครับ เจ็ดใบร้อยเจ็ดใบร้อย
15 บาท 15 บาท 7 ใบร้อย 7 ใบร้อย
ใช่ครับ
ผู้ชมแลแนะนำนะ นี่เขาขายกันอยู่อะ
<laughs>
35 บาทอย่างต่ำนะ อันนี้อย่างต่ำนะ
25 35
เนาะ
ครับไปต่อได้สำหรับ
25 35 ไปต่อได้
สำหรับแม่ค้าไปต่อได้ถ้าซื้อกระถางเปล่า
เอามากันเบอร์อยู่ใต้คลิปค่ะ สนใจแบบไหนเนี่ย มอเตอร์ไซค์เนี่ย คุณจะสั่ง เป็นร้อยคันก็ได้นะคะ เป็นร้อยเป็นพัน เราผลิตให้ได้เลย <laughs> เข้าใจทำนะเนี่ยอุ้ยน่ารัก น่ารัก โอเค เดี๋ยวขออนุญาตดูต้นไม้ด้านหน้า โอ้ยผู้ชมมาทุกทีมานะพี่เนาะ จะเต็มไปด้วยแบบบอนไซ
แต่รอบนี้มันจะมีไม้บอนไซที่มันแบบเป็นทรงเป็นอะไรค่อนข้างจะเยอะหน่อยครับ
ตอนนี้
ตรงเนี้ยครับมันเป็นทรงเป็นรูปเป็นร่างค่อนข้างจะเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ครับถ้ามาตอนช่วงก่อนๆนี้มันก็จะมีแบบข้างหน้ากึ่งกึ่งสวนถาดกึ่งกึ่งอะไรพวกเนี้ยครับแต่ตอนนี้มันมีตัวบอ๋นไซค่อนข้างจะเยอะ
อ อ ใช่ใช่มันดูรก มันดูสวยไปหมดเลยนะคะ
ใช่
มันมีหลากหลายนะ แล้วรอบนี้มามันหลองแหลงอ่ะ
ครับ
ก็เพราะว่าขายดี ผู้ชมในกระถางที่เราเห็นอยู่นี่ก็คือร้านทำเองหมดเลยนะ เนี่ย ร้านทำเองหมดเลยนะกระถางเนี่ย เนี่ยท่านชอบกระถางท่านก็มาสั่งกระถางได้ชอบต้นไม้ก็สั่งได้พ่อค้าแม่ค้าท่านใดจะรับไม้ไปจำหน่ายต่อก็สามารถสั่งได้อย่างที่เรียนถ่ายให้ชมไปแล้วค่ะแสงอารีการ์เด้นค่ะวันนี้พาทุกท่านมาอยู่ที่แสงอารีการ์เด้น ไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคล ผักสวนครัวมีไหมที่นี่ไม่มีนะ
ถ้าผักสวนครัวมันจะมีอยู่ร้าน
ก็มี
ครับก็มี
ก็เอาเป็นว่ามาที่นี่ได้ครบเลยเนาะพี่เนาะ
ใช่
นี่นะคะผู้ชมค่ะชื่อร้านค่ะท่านใดผ่านไปผ่านมาแวะมาด้วยมาอุดหนุนพี่ท่านด้วย เนี่ยเอ้แต่ขายดีตอนนี้ขายดีเทศกาล <laughs> ค่ะ ค่ะ เนี่ยตรงนี้ก็จะมีกระถางเดี๋ยวพาดูกระถางอีกรอบหนึ่ง
กระถางก็ไม่ค่อยทันหรอกครับพี่ร้านโล่งๆธรรมดากระถางก็จะวางเต็มตรงนี้
ใช่กระถางตรงนี้จะเต็มหมดเลย
ครับ
ครั้งก่อนนะผู้ชมที่แลนมาอะดูดิกระถางก็ทำไม่ทันจ้างลูกน้องเพิ่มไหมคะ <laughs> เดี๋ยวแลนมาสมัคร
ได้หลานมาช่วยอยู่ครับ
<laughs> อ๋อ อันนี้ดูสิและขนาดเนี้ยไซส์เนี้ย
35 3 ใบร้อย
3 ใบร้อยไซส์นี้นะคะ3 ใบร้อยแล้วไซส์นี้ล่ะคะ
ไซส์ อันนั้น50 บาท
อันนี้50 บาท
ใช่ แต่อันเนี้ยรีกลมลึกกลมตื้นนี่3 ใบร้อย
อ๋อนี่3 ใบร้อย
ครับ
ตรงนี้3 ใบร้อยนั้น50 บาทนะคะ เนี่ยกระถางบอนไซนะใครสนใจก็สั่งทำได้นะคะผู้ชมค่ะกระถางบอนไซมันจะรูปทรงมันจะตื้นเนาะ
ใช่ครับ
จะตื้นใบเล็กใบใหญ่ทุกไซส์ทุกขนาดรับสั่งทำนะคะเบอร์อยู่ใต้คลิปค่ะสนใจโทรสอบถามได้ขอบคุณคุณพี่ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากหายไปนานเลยหายไปนาน
หายไปนานค่ะ
ครับ
มาอีกร้านหนึ่งค่ะผู้ชมคะ มาอีกร้านหนึ่งหลังจากที่เราออกจากร้านนี้นะคะฝากไว้ด้วยนะคะ ธนาพันไม้ ธนาพันไม้แล้วก็ร้านข้างๆกันก็จะเป็นไม้ดอก โอ้ยสวยจังเลยอะ สวยจังเลยเจอเวล่า โอ้โหไม้อะไรจะสวยปานนั้น อุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณพี่เลี้ยงน้ำ <laughs> พี่ธนาเลี้ยงน้ำค่ะผู้ชมค่ะนี่ดูกุหลาบค่ะสวยๆทั้งนั้นเลย ที่นี่มีครบนะคะไม้ดอก ไม้ประดับไม้มงคล ไม้ยืนต้น หงอนไก่มี อ๋อ และข้างๆกันก็จะเป็นแคคตัสนะคะ มีบอนสีอยู่หน้าร้านหน่อยนึง มีบอนสีหน้าร้านหน่อยนึงค่ะ หม้อข้าวหม้อแกงลิงจำได้ไหมคะที่หลายๆเคยพามาถ่าย
วันนี้ก็ได้เดี๋ยวรถมาจอดแล้วผมยกให้
ช้อนเงินช้อนทอง
รถมาจอด
เดี๋ยวแลนจะพาผู้ชมไปชมด้านในนะคะ ไปชมหม้อข้าวหม้อแกงลิง นี่ด้านหน้าผู้ชมค่ะ มีไม้ กุหลาบ กุหลาบหนู กระถางละ40 บาท นี่ต้นเล็กๆ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น โป๊ยเซียน โป๊ยเซียนดอกจิ๋วเช่นเดียวกันค่ะ โป๊ยเซียนดอกจิ๋ว ราคาเท่าไหร่เนาะ ลบไปแล้ว หาไม่เจอแล้ว อันนี้ก็จะเป็นช้อนเงินช้อนทอง กระถางละ20 บาท เปเปอร์หยก เปเปอร์หยกก็สวยค่ะ เนี่ยหน้าตาเขาคล้ายๆกันเลยกับช้อนเงินช้อนทอง แต่ว่าใบเขาใหญ่ ใบเขาใหญ่กว่า ร้านนี้ก็มีไม้หลายชนิดนะคะ รวมทั้งโชคเก้าชั้นค่ะ พลูฉลุ พลูฉลุก็มี เนี่ยข้างบนนะคะจะเป็นหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะคะ หม้อข้าวหม้อแกงลิงก็จะมีตั้งแต่ หลักร้อยถึงหลักพันนะคะ มีหลายสายพันธุ์นะ เดี๋ยวเรนจะพาเข้าไปดูสายพันธุ์ใหญ่ๆตรงนั้น อันนี้เป็นบอนไซ แต่ไม่ทราบว่าชื่อต้นอะไรนะคะ จะแต่งเป็นบอนไซ ด้านนี้ก็จะเป็นตระกูลเฟิร์นต่างๆ ข้างบนก็จะมีเฟิร์น โอ้โห ดู หม้อใหญ่มาก หม้อใหญ่มากเลย เนี่ย ราคา 1,300 ต่อกระถาง อันนี้นะคะ ใหญ่มากเลย ใหญ่จริงนะคะเนี่ย ตรงนี้หม้อใหญ่ๆ มีหลายสายพันธุ์นะคะผู้ชมขา มีหลายสายพันธุ์หม้อข้าวหม้อแกงลิงเนี่ยมีหลายสายพันธุ์มาก
คุณรักอันนั้นที่พี่อ้อมวางคือเอาหมดนะ
เฟิร์นเทพนม3 ต้น100 บาท ไม้ขายดีนะคะช่วงนี้ เพราะว่าตอนครั้งก่อนที่แลนมาเนี่ย แขวนเต็มหมดเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะ บางทีไม้โตไม่ทัน ไม้โตไม่ทัน หม้อข้าวหม้อแกงลิงเนี่ยมีไซส์เล็กๆ ต้นเด็กๆด้วยนะคะ ถ้าเราอยากจะเลี้ยงต้นเด็กๆก็สามารถแวะมาเลือกซื้อได้เนี่ย ต้นเล็กๆแบบนี้ นี่คือ หม้อข้าวหม้อแกงลิงนะคะ ไซส์เล็กๆเนี่ยกระถางละ20 บาท แล้วก็มี80 บาท 50 บาท เนี่ยแล้วมันโตไม่ทันค่ะผู้ชมโตไม่ทันปกติเขาแขวนเต็มเลยอะ สนใจแวะมาชมได้นะคะ ตรงนี้จะเป็นไผ่มงคล ไผ่กวนอิมไผ่มงคลมีค่ะ ไม้ไซส์เล็กๆก็ราคาเริ่มต้นที่10 บาท เดี๋ยวพาผู้ชมไปด้านนู้น วันนี้พาทุกท่านมาอยู่ที่แสงอารีการ์เด้นนะคะ ตลาดแห่งนี้นะคะกระถางต้นไม้เยอะมากเลยกระถางต้นไม้สวยๆเยอะมากเลย ตลาดกว้างที่จอดรถเยอะ มากันได้เลย โอ้โห จันผา ชนิดต่างๆอาจารย์สวัสดีค่ะ <laughs> ไม่ได้มานานแล้วค่ะอาจารย์เป็นไงบ้างคะตอนนี้ขายดีไหมคะ
ก็เรื่อยๆครับ
เรื่อยๆเนาะ
วันธรรมดามันก็เงียบหน่อย
ใช่ไหมคะถ้าวันหยุด เสาร์อาทิตย์
ครับ ก็พอมี
นักขัตฤกษ์ก็พอมีนะคะ
ครับ
โอ้โหไม้เยอะมากเลยอ่ะ
สวยๆงั้น
ดูค่ะดูสวยๆทั้งนั้น อันนี้เขาเรียกว่ากุหลาบพันปีไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ
อุ้ยแต่งเป็นกิ่งสวยนะคะ
ใช่ครับ
อุ้ยกุหลาบพันปีผู้ชมเนี่ยมีสีม่วงด้วย สีม่วงอันนี้เป็นสีชมพูเข้มเข้มไปเกือบแดงเลยนะคะ สวยๆต้นนี้เปิดราคาไปที่เท่าไหร่คะอาจารย์ 3,500 อุ้ยถูกด้วยนะ ถูกด้วยนะ เมื่อก่อนที่เข้ามาบ้านเราใหม่ๆแพงมากเลยนะคะ เป็นไม้นำเข้านะคะกุหลาบพันปีเนี่ยแต่ปัจจุบันเนี้ยบ้านเราก็เลี้ยงได้แล้ว บ้านเราเลี้ยงได้แล้วราคาก็สามารถจับต้องได้ดูกระถางสวยๆแบบนี้เลย ดัดกิ่งไปให้เรียบร้อยแล้วรูปทรงสวยงาม 3,500 บาท มีจำนวนไหมคะอาจารย์เนี่ยมีจำนวนไหมคะ
ว่าถ้าเยอะเราก็ต้องรอก็บอกของที่ขึ้นไปเอาที่นู่นมาเลย
เราต้องมาแต่งกิ่งเองไหมคะ
ไม่ครับมีอย่างนี้เราก็คอยเก็บให้สวยหน่อยแค่นั้น
อ๋อ ค่ะ สวยสวยสวย
ขายดีครับ ขายดีต้น
ขายดีใช่ไหมคะก็รูปทรงเขาสวยอะเพราะปกติมันก็จะเป็นพุ่มมาขึ้นมา
ของเหลือสองต้นอยู่นั่นต้น
ตรงไหนคะ
ร้านนู่นร้านเดียวกัน
อ๋อนู่นนะคะ
ใช่สวยตัวนั้นสวยกับตัวนี้
ใช่ไหมคะเดี๋ยวแลนพาชมค่ะผู้ชมเดี๋ยวขอเบอร์อาจารย์ก่อนค่ะเบอร์อะไรคะ
094
094
341
341
0815
0815นะคะโอเคค่ะผู้ชมค่ะเดี๋ยวแลนถ่ายต้นไม้ให้ชมนะคะเบอร์อยู่ใต้คลิปคุณสามารถโทรสอบถามได้เนี่ยเบญจมาศเงินก็มี ร้านอาจารย์ท่านก็จะมีไม้หลายชนิดนะคะมี จันผามีจันผามีไผ่มีสน แล้วก็ไม้ดอกไม้ดอกก็จะมีหลายชนิดค่ะ เนี่ย รวมทั้งกุหลาบพันปี เดี๋ยวจะพาไปดูกุหลาบพันปีต้นนั้นนะคะ อาจารย์บอกว่าสวยกว่าต้นเมื่อกี้ เห็นไหมคะสนเนี่ย สนมีหลายไซส์หลายขนาด แล้วก็หลายสายพันธุ์ค่ะ เบอร์อยู่ใต้คลิปนะคะ ร้านนี้เบอร์อยู่ใต้คลิปคุณสามารถสอบถามมาได้ เดี๋ยวเข้าไปดูสนฉัตร สนฉัตรสวยจังเลยเนี่ย ชอบมากอะไม้ชนิดเนี้ย ดูรูปทรงของเขาค่ะ สมชื่ออะ เนี่ยสนชนิดนี้ก็มีนะคะ อันนี้สนอะไรเนาะ ดอกสวย ดอกเป็นพุ่ม เนี่ย ชอบสนฉัตรเนี่ย สวยๆ สนชนิดนี้ก็สวย สนมีหลายชนิดนะคะ หลายสายพันธุ์หลายชนิด ก็สอบถามได้นะคะ คุณต้องการไม้ชนิดไหน ต้องการอะไร โอ้ยต้นนี้ใช่ ดอกเข้าบานแล้วผู้ชม ดอกเข้าบานแล้ว ดอกบานแล้วเขาก็เลยได้ความสวย ต้นเมื่อกี้อะดอกยังไม่บาน 1 ชั้น 2 ชั้น 3 ชั้น 4 ชั้น 5 ชั้น 6 ชั้น 6 ชั้น สวยๆแบบนี้ผู้ชมค่ะ โทรสอบถามนะคะ นี่ก็ใช่ค่ะ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งรูปทรงนะคะ เนี่ยถ้าดอกบานนะ เห็นไหมคะ ดอกเขาตูมอยู่เนี่ย ดอกตูมอยู่ ถ้าบานพร้อมกันนะเจ้าพระคุณเอ้ย จะสวยมากเลย ดูสนนี่สนด่าง อันนี้จะด่างค่ะ ใบจะด่างๆ เบอร์อยู่ใต้คลิปคุณโทรสอบถามได้นะคะ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าใช่ร้านเดียวกันหรือเปล่านะ ใช่ไหม อ๋อ นี่คนละร้าน ตรงนี้คนละร้านมั้ง เดี๋ยวเราถ่ายให้ผู้ชมได้ชม ผู้ชมจะได้รู้ว่าที่นี่มีต้นอะไรบ้าง อันนี้ อุ๊ย หางลิง เป็นไม้อีกชนิดหนึ่งที่ได้ความแปลกและก็ได้ความสวย ดูค่ะ เขาจะเป็นเหมือนหางลิงยาวๆลงมาแบบนี้ แล้วก็นี่มีดอก กระบองเพชรชนิดต่างๆ รวมทั้งแคคตัสนะคะ โอ้โห อันนี้แปลกจังเลยผู้ชม เนี่ย ดูดอกเขา ดูดอก อุ้ยไม่เคยเจอนะเนี่ย ไม่เคยเจอดอกกระบองเพชรนะ แล้วก็กระบองเพชรบางชนิดทานได้ด้วยนะคะ อากาเว่ก็มี ถังเงินถังทองก็มี นี่คือถังเงินถังทองค่ะ นี่เป็นเกลียวๆแบบนี้ รูปทรงแปลกมาก สวยมาก หนามก็มีทั้งหนามคมหนามไม่คม สวยสวยสวย สวยจังเลย สวัสดีค่ะ อุ้ยมะพร้าวทะเลทราย ไซส์ใหญ่ๆ กระถางใหญ่ๆก็มีค่ะ เนี่ย มะพร้าวทะเลทราย ปกติแล้วจะเห็นแต่ไซส์เล็กๆนะคะ อันนี้เรามาเจอต้นใหญ่ๆไซส์ใหญ่ๆ วันนี้พาทุกท่านมาอยู่ที่แสงอารีการ์เด้นนะ อยากจะปลูกต้นไม้ชนิดไหนค่ะ ก็แวะมาชมกัน อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี ริมถนนกาญจนาภิเษกค่ะ ริมถนนกาญจนาภิเษกขาออกที่จะมุ่งหน้าไปอำเภอบางใหญ่นะคะ สวยสวยสวยส่วนร้านนี้ก็จะเป็นไม้ใบไม้ประดับนะคะ ไม้ใบไม้ประดับไม้มงคล ก็จะมี กวักดำ กวักดำกวักด่าง อโกนิมา สายพันธุ์ต่างๆ โชคเก้าชั้นก็มี ด้านบนก็จะเป็นไม้แขวน ส่วนตรงนี้ มี อันนี้ไม้แขวน จะมีแพงพวย แล้วก็ เนี่ยแลนจำชื่อต้นนี้ไม่ได้สักทีอะ แขวนเป็นตะกร้าแบบนี้เยอะนะคะ มีเยอะเลยค่ะ เยอะเลย นี่ก็สน ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นไทรใบสัก แล้วก็ยางอินเดีย ยางอินเดีย ดำก็มีไทรใบสัก ก็จะมีหลายไซส์หลายขนาด ก็มาถ่ายรวมๆให้ผู้ชมได้ชมว่าตลาดนี้มีอะไรบ้าง ท่านจะได้ ดูเป็นทางเลือกผ่านมาก็จะได้แวะเข้ามา ว่าตลาดแห่งนี้ มีอะไรขายบ้าง ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นรูปปั้นต่างๆสำหรับแต่งสวนจัดสวนนะคะ จะมีรูปปั้น ตุ๊กตา ตุ๊กตาดินเผาพวกเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นดินเผาแล้วก็เป็น เนี่ย เยอะเลยอ่ะ นกแก้ว ขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปจนจบคลิปค่ะ ตามกันต่อนะคะ คลิปต่อไปแลนแลนพาเที่ยวจะพาทุกท่านไปที่ไหนอีกสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ